วิเคราะห์บอลวันนี้บอลเต็งบอลสเต็ปสี่ทีเด็ดบอลวันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ครับก็กราบสวัสดีครับพบกับเฮียเก๋า เหลาบอลกันอีกเช่นเคยครับทีเด็ดบอลเต็งบอลสเต็ปสี่ครับก็ขอฝากท่านนั้นครับกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งให้กับเฮียเก๋ากันหน่อยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดทีเด็ดจากเฮียเก๋าและเป็นกำลังใจในการทำคลิปของเฮียเก๋ากันนั่นเองนะครับในวันนี้ก็มีบอลให้เลือกจิ้มเลือกเชียร์กันมากมายอีกแล้วครับที่เฮียเก๋าได้หยิบยกมาฝากในค่ำคืนนี้ครับก็เป็นนัดที่ สิบสอง ของทางด้านพรีเมียร์ลีกครับที่ยังคงเหลือครับในค่ำคืนนี้ครับสามคู่แล้วก็ทางด้านอเมริกาสเปนอีกหนึ่งคู่ครับที่เฮียเก๋าเนี่ยได้หยิบยกมาฝากครับ ในคู่แรกครับเซาท์แฮมป์ตันครับก็เปิดบ้านรับการมาเยือนของทางด้านลิเวอร์พูลครับในเวลาสามทุ่มครับณสนามเซนต์แมรี่สเตเดียมฮะและในคู่ที่สองครับก็ยังอยู่กันในศึกพรีเมียร์อังกฤษครับเป็นทางด้านอิปสวิชทาวน์พบกับทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับในเวลาห้าทุ่มครึ่งครับคู่นี้ก็น่าสนใจเลยทีเดียวครับแฟนผีเนี่ยบอกเลยว่าต้องรอรุ้นทางด้านการมาคุมทัพของอัมรินครับ ถือว่าคู่นี้ครับน่าติดตามเลยทีเดียวและในคู่ที่สามครับทางด้านนิวคาสเซิลยูไนเต็ดครับเปิดบ้านรับกันมาเยือนของเวสต์แฮมยูไนเต็ดนั่นนะครับในเวลาตีสามครับ คู่เนี่ยถือว่าเตะเตะค่อนข้างจะดึกเลยครับตีสามของบ้านเราครับส่วนในคู่สุดท้ายครับคู่ที่สี่ครับก็เป็นทางด้านเรกาเนสครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของทางด้านเรอัลมาดริดนั่นเองครับในเวลา เที่ยงคืนครึ่งครับตามเวลาของบ้านเราครับ ก่อนที่เราจะมาเริ่มวิเคราะห์แนวทางของทั้งสี่คู่ในค่ำคืนนี้ครับท่านผู้ชมครับที่สนใจทีเด็ดเพิ่มเติมนอกเหนือจากหน้า YouTube ครับก็สามารถทักไลน์ครับของเฮียเก๋ามาได้ที่ แอท เค เจ็ด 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 ครับย้ำนะครับ แอท เค เจ็ด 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 หรือว่าสามารถคลิกลิงก์เนี่ยที่เฮียเก๋าได้ปักหมุดไว้ใต้คอมเมนต์ก็ได้เช่นเดียวกันครับสนใจเข้ากลุ่ม วี พี ฟรีตลอดชีพก็ยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านเลยครับในกลุ่ม วี พี ของเราครับมีทั้งทีเด็ดบอลเต็งบอลสเต็ปครับแล้วก็ทีเด็ดแปดเซียนครับให้เน้นๆครับเจอกันมากมายครับสำหรับแปดเซียนในกลุ่มครับก็เจอกันครับ เอาละครับเพื่อไม่เสียเวลาก็มาลุยแนวทางคู่แรกของค่ำคืนนี้ครับในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเปิดหัวด้วยทางด้านเซาท์แฮมป์ตันครับเปิดเซนต์แมรี่สเตเดียมครับรับการมาเยือนของด้านหงแดงลิเวอร์พูลครับคู่นี้ก็เตะกันในเวลาสามทุ่มครับ ทางด้านลิเวอร์พูลเนี่ยอยู่หัวตารางของพรีเมียร์ลีกครับณปัจจุบันส่วนทางด้านเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยอยู่อันดับสุดท้ายของตารางครับ แต่ก็ถ้ามองย้อนกลับกันครับทางด้านเซาท์แฮมป์ตันก็อยู่อันดับที่หนึ่งครับแต่นับจากท้ายมานั่นเอง เอาละครับก็มาดูฟอร์ม head to head ของทั้งคู่ครับทางด้านเซาท์แฮมป์ตันเจ้าบ้านเนี่ยชนะได้แค่สองครับเสมอสองแล้วก็ทางด้านลิเวอร์พูลเนี่ยคว้าชัยไปได้ถึงสิบเอ็ดนัดครับ ล่าสุดที่เจอกันมาก็ทางด้านลิเวอร์พูลครับที่คว้าชัยไปได้ครับสามประตูต่อศูนย์และก่อนหน้านั้นเนี่ยเล่นในบ้านของเซาท์แฮมป์ตันครับก็เสมอกันไปสี่ประตูต่อสี่ครับส่วนฟอร์มห้านัดล่าสุดของเจ้าบ้านอย่างเซาท์แฮมป์ตันครับห้านัดของพวกเขาคว้าชัยมาสองนัดแพ้มาถึงสามนัดครับนัดล่าสุดก็ไปแพ้ให้กับทางด้านวูฟแฮมป์ตันครับก่อนหน้านี้สองนัดเนี่ยก็ชนะทางด้าน ก่อนหน้านี้สองนัดก็ชนะทางด้านเอเวอร์ตันมาได้ครับและชนะทางด้านสโต๊กซิตี้ครับในศึกทางด้านฟุตบอลถ้วยอ่าถือว่าฟอร์มก็ยังไม่ได้ ดีอะไรสักขนาดนั้นครับอยู่บ๊วยของตารางก็ต้องหนีจากโซนตกชั้นให้ได้ครับทางด้านเซาท์แฮมป์ตันครับส่วนทางด้านฟอร์มห้านัดของทางด้านลิเวอร์พูลครับห้านัดของเขายังไม่แพ้ใครเลยครับชนะมาถึงสี่นัดเสมอมาหนึ่งนัดครับสี่นัดล่าสุดเนี่ยชนะติดต่อกันมาเลยครับชนะทางด้านแอตแลนตันวิลล่าครับสองประตูต่อศูนย์ชนะทางด้านไบเอร์นเลเวอร์คูเซ่นครับสี่ประตูต่อศูนย์ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับฟอร์มของพวกเขาเนี่ยโหดร้ายจริงๆครับ ถือว่าเป็นงานยากสำหรับทางด้านเซาท์แฮมป์ตันแน่นอนครับในคู่นี้ส่วนสภาพความพร้อมของทั้งสองทีมครับทางด้านเจ้าบ้านอย่างเซาท์แฮมป์ตันครับสำหรับความพร้อมที่จะลงสนามก่อนจะเตะในค่ำคืนนี้ครับไม่มีตัวรายงานบาดเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มอย่างไรครับมีทางด้านรอสจวตครับวิลเลียมมอนบนก็ยันเบสนารอดครับกาวีซาซูนูครับอารอนแรมสเตอร์เหล่าบรรดานที่ได้รับบาดเจ็บครับไม่สามารถลงช่วยทีมได้คาดว่าพวกเขาเนี่ยจะมาในระบบ สาม ห้า สอง ครับโดยมีอดัมสตรองครับแล้วก็คาเมรอนอาเชอร์ควงคู่ราชกรในแดนหน้าครับใช้ทางด้านฟลินดาวปักหลักคุมจังหวะในแดนกลางตามระบบนั่นเองครับส่วนทางด้านทีมเยือนอย่างหงส์แดงลิเวอร์พูลครับกุนซืออย่างอาร์เนอร์สล็อตก็สำหรับความพร้อมจะทำศึกในค่ำคืนนี้ครับไม่มีตัวรายงานบาดเจ็บรถติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มอย่างไรครับมีทางด้านดิโอโกโซตาฮาวิเอลเวสครับแล้วก็เฟเดริโกเคียซ่าครับแล้วก็อาริซงแบ็กเกอร์ในด่านมือหนึ่งสี่แข้งครับที่ได้รับบาดเจ็บยังค้างสต็อกอยู่ไม่สามารถลงช่วยทีมได้ครับคาดว่าอาร์เนอร์สล็อตเนี่ยมาในระบบ สี่ สอง สาม เลยครับโดยมีดาวินนูเยสครับออกสตาร์ทยืนหน้าเป้าแล้วก็ใช้ทางด้านโมฮัมเหม็ดซาร่าเคอร์ดิสโตนกับลุยดิอาร์ครับผนึกกำลังสร้างสรรค์ในเกมรุกตามสูตรของทางเนอร์อาร์เนอร์สล็อตนั่นเองครับ เอาละครับจากทัศนะจาก ทางด้านเฮียเก๋าครับเกมนี้ทีมเยือนอย่างลิเวอร์พูลครับก็จะทำให้แฟนๆเนี่ยต้องผิดหวังครับเพราะว่าพวกเขาเนี่ยกำลังเครื่องร้อนแรงสุดครับหลังคว้าชัยมาสี่นัดติดต่อกันครับแล้วก็ผลิตสกอร์เป็นกอบเป็นกำเลยยิงไปถึงสิบเอ็ดเมล็ดครับแถมผลงานในส่วนตัวของนักเตะแต่ละคนก็เล่นในทีมชาติเนี่ยค่อนข้างดีเลยครับความมั่นใจเนี่ยกลับมาเต็มเปี่ยมอย่างแน่นอนครับเซาท์แฮมป์ตันครับค่อนข้างหนักใจครับกับการหายไปของอารอนแรมสเตอร์ครับในทวารมือหนึ่งกับแยมบานารอครับกองหลังตัวหลักที่ได้รับบาดเจ็บมาทั้งคู่เลยครับ บอกเลยว่าเสียหายพอสมควรครับแถมฟอร์มล่าสุดก็บุกไปแพ้กับทางด้านวูฟแบบหมดสภาพเลยครับสองประตูต่อศูนย์มองแล้วครับเปอร์เซ็นต์ที่จะยับคารังก็มีสูงเลยครับพิจารณาจากเรทราคากับภาพรวมของทั้งสองฝ่ายเนี่ยแนะนำให้อยู่ต่อไม่ต้องรออาญาครับฟันธงจะหนักจะเต็มไปที่หงส์แดงลิเวอร์พูลครับคู่นี้ และในคู่ที่สองครับอยู่กันทางด้านศึกพรีเมียร์อังกฤษเช่นเดิมครับคู่นี้เนี่ยน่าจับตาดูแล้วก็จับตามองอย่างยิ่งครับการมาเยือนของทางด้านอัลบูรินครับ ทางด้านอิปสวิชทาวน์เปิดบ้านรับกันมาเยือนของทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับคู่นี้ก็จะเตะกันในเวลาห้าทุ่มครึ่งตามเวลาของบ้านเราครับเตะกันที่บอลแมนโรดครับ ทางด้านอิปสวิชทาวน์เนี่ยอันดับที่สิบเจ็ดครับส่วนทางด้านแมนยูเนี่ยอยู่อันดับที่สิบสามครับคะแนนก็ไม่ได้ห่างอะไรกันขนาดนั้นครับห่างกันเพียงแค่หกคะแนน ส่วนผลงาน head to head ของทั้งคู่ครับที่เจอกันมาเนี่ยก็เป็นทางด้าน แมนยูครับ ที่คว้าชัยมาได้ครับหนึ่งนัดที่เจอกันมาครับ ก็ย้อนกลับไปในปี สองพันสิบห้า เลยทีเดียวครับที่เจอกันมาเนี่ยเป็นทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับคว้าชัยมาได้สามประตูต่อศูนย์ครับนอกจากนั้นก็ยังไม่เคยเจอกันครับนี่ก็จะเป็นครั้งที่สองที่พวกเขาเนี่ยจะเผชิญหน้ากันครับส่วนฟอร์มห้านัดล่าสุดของเจ้าบ้านอย่างอิปสวิชครับห้านัดของพวกเขาเนี่ยคว้าชัยมาได้หนึ่งครับแพ้มาถึงสามนัดเสมอมาหนึ่งนัดครับล่าสุดก็ชนะทางด้านท็อตแนมฮอสเปอร์มาได้ครับสองประตูต่อหนึ่งนั่นเองครับ แถมทางด้านเมื่อวานเนี่ยครับเป็นทางด้านสเปอร์ครับที่คว้าชัยทางด้านโอ้โหเลสเตอร์ซิตี้แมนเลแมนเชสเตอร์ซิตี้มาได้ครับสามประตูต่อศูนย์ถือว่าทางด้านอิปสวิชทาวน์ก็ใช่เล่นครับที่เอาชนะทางด้านสเปอร์แล้วก็แถมทางด้านสเปอร์เนี่ยไปชนะทางด้าน แมนซิตี้มาอีกต่างหากครับถือว่าแมนยูก็ไม่ใช่งาน ง่ายสักเท่าไหร่ครับที่ได้มาเยือนในบ้านของทางอิปสวิชทาวน์ครับส่วนฟอร์มห้านัดล่าสุดของทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับห้านัดพวกเขาก็ชนะมาได้ถึงสามเสมอมาหนึ่งแล้วก็แพ้มาหนึ่งครับทางด้านฟูนิตรอยที่คุมจังหวะใน ทางด้านฟูนิตรอยครับที่เป็นหัวเรือก่อนหน้านี้ก็ทำผลงานได้ดีเลยครับที่ลงเล่นไปสี่นัดเนี่ย ชนะมาได้สามนัดครับเสมอไปหนึ่งครับเก็บ clean sheet ได้ทั้งสี่นัดครับล่าสุดของพวกเขาก็เพิ่งไปชนะทางด้านเลสเตอร์ซิตี้มาครับสามประตูต่อศูนย์ครับ ส่วนสภาพความพร้อมของทั้งสองทีมก่อนจะลงเตะในคืนนี้ครับทางด้านอิปสวิชทาวน์ครับก็จะได้ตัวทางด้านเค อ่า เคนวินฟินลิปครับฝนโทษแบนกลับมาช่วยทีมได้ครับอย่างไรก็พวกกับทางด้านซีโดซี่ออกสเปเน่ครับแจ็คเทเลอร์ยานัวโดซาเซียนกับจาคอบเกรฟครับก็เป็นสีแข้งเดี้ยงที่ไม่สามารถลงช่วยทีมได้คาดว่าทางด้านแมคเคนนาครับก็จะวางหมากในระบบ สาม สี่ สาม โดยมีโอมารีฮันซีสันเลียมดีแลบแล้วก็ซามูเอลโซเมนติครับเป็นสามประสานในแดนหน้าคอยราตคอนั่นเองส่วนทางด้านทีมเยือนอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับกุนซือคนใหม่อย่างรูเบนอโมรินครับก็จะประเดิมผลงานในแมตช์นี้ครับก็อย่างทางการ สำหรับความพร้อมก่อนจะลงฟาดแข้งครับไม่มีตัวรายงานบาดเจ็บหรือว่าติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มอย่างใดก็มีทางด้านเรนี่โยโรกับวิกเตอร์ลินเดเลิฟครับสองแข้งที่รับบาดเจ็บหน้าเดิมเลยซึ่งอยู่ในระหว่างพักรักษาตัวนั่นเองครับทั้งคู่เลยคาดว่าอัมบูรินครับเตรียมหมากในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่งครับโดยมีมาคัสและฟอร์ดออกสตาร์ทยืนหน้าครับแล้วก็ใช้ทางด้าน อามัดเดียโลบูโน่เฟอร์นันเดสผนึกกำลังสร้างสรรค์เกมลุกตามสูตรของทางด้านอโมรินนั่นเองครับ ส่วนทัศนะจากเฮียเก๋าครับเฮียเก๋ามองว่าในคู่นี้ครับเอ่อ ยังเชื่อว่าทีมเยือนอย่างแมนยูครับกุนซือใหม่อย่างอโมรินครับก็จะต่อความมั่นใจของนักเตะได้ครับกลับมามีแรงผลักดันสู้ได้เต็มระบบในแผนการเล่น สาม สี่ สอง หนึ่ง ได้ครับก็อาจจะเป็นการคุมทีมแล้วก็ใช้แผนนี้เป็นครั้งแรกครับในรอบหลายปี แล้วก็ต่อ แต่ก็ การได้รุดฟันนิตลอยครับเยียวยากับการกู้ศรัทธาของนักเตะกลับมารวมใจกันได้สี่นัดที่ผ่านมาเนี่ยถือว่าเป็นผลงานที่ ชิ้นสำคัญโดยทางด้านโมเมนตัมของนักเตะกลับมาได้สมบูรณ์แบบอย่างแน่นอนครับประกอบกับทางด้านเจ้าบ้านอย่างอิปสวิชครับแม้ว่าเพิ่งจะเพิ่งบุกเอาชนะทางด้านสเปอร์มาได้สองประตูต่อหนึ่งก็ตามครับแต่ศักยภาพของขุนกำลังแล้วก็มาตรฐานของทีมก็ยังห่างชั้นกับทางด้านแมนยูอย่างเหลือเกินครับแล้วก็มีแววที่พวกเขาเนี่ยจะเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญครับสำหรับทางด้านอาคันตุกะก้าวสู่ยุคใหม่อย่างสมบูรณ์เมื่อมีทางด้านอุบรินมารวมมาลงคุมจังหวะ เกมแทนครับเมื่อพิจารณาจากเรทแล้วก็ภาพรวมของทั้งคู่ครับแนะนำให้อยู่ทางด้านทีมต่ออย่างทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ครับไม่ต้องสงสัยอย่างใดฟันธงไปที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับในคู่นี้ และในคู่ที่สามครับก็เป็นทางด้านนิวคาสเซิลครับเจอกับทางด้านเวสต์แฮมตันครับคู่นี้ก็จะเตะกันในเวลาตีสามบ้านของนิวคาสเซิลครับ ทางด้านนิวคาสเซิลเนี่ยอยู่อันดับที่เก้าของตารางครับส่วนทางเวสต์แฮมยูไนเต็ดเนี่ยอยู่อันดับที่สี่สิบสี่ของตารางครับก็มาเจอกัน Head to Head ของทั้งคู่ครับเป็นทางด้านนิวคาสเซิลที่ที่คว้าชัยมาได้ถึงแปดครั้งครับเสมอไปสี่ครั้งและเวสต์แฮมเนี่ยชนะได้เพียงแค่สามครั้งครับที่เจอกันมาล่าสุดครับก็เป็นทางด้านนิวคาสเซิลครับที่คว้าชัยมาได้ครับสี่ประตูต่อสามครับล่าสุดในเดือนมีนาคมครับในปีสองพันยี่สิบสี่ที่ผ่านมาก่อนหน้านั้นก็เสมอกันไปสองประตูต่อสองส่วนผลงานในบ้านครับถือว่าฟอร์มเจ้าบ้านห้านัดหลังสุดครับทำได้ดีเลยชนะมาถึงสามครับแพ้มาสองนัดครับห้านัดหลังสุดที่ผ่านมาครับสามนัดล่าสุดพวกเขาเนี่ยชนะมาได้ทั้งสามนัดครับชนะทางด้านเชลซีมาสองประตูต่อศูนย์ครับชนะทางด้านอาร์เซนอลมาหนึ่งประตูต่อศูนย์ชนะทางด้านนอตติงแฮมฟอเรสต์มาครับสามประตูต่อศูนย์ท็อปฟอร์มเลยทีเดียวครับสำหรับช่วงนี้ของทางด้านนิวคาสเซิลครับส่วนฟอร์มห้านัดล่าสุดของด้านทีมเยือนอย่างเวสต์แฮมครับ ก็ ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ครับชนะสองแพ้สองเสมอมาหนึ่งนัดล่าสุดพวกเขาเนี่ยก็แพ้มาแล้วก็ ที่ผ่านมาเสมอกับทางด้านเอเวอร์ตันมาศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับถือว่าในคู่นี้ครับถือว่าเรียกว่าบอลแพ้ทางก็ได้ครับทางด้านเวสต์แฮมเนี่ยสู้ทางด้าน นิวคาสเซิลเนี่ยไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่ครับสำหรับเพชรเวสของทั้งคู่ครับส่วนความพร้อมก่อนจะลงทำศึกของทางด้านนิวคาสเซิลครับ ก็ไม่มีรายงานตัวบาดเจ็บหรือว่าตัวติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมอย่างไรครับเสียทางด้านแบ็กซ้ายอย่างเบนบอลไปครับที่ได้รับใบเหลืองสองใบฮะก็หมดโควต้าลงเล่นนั่นเองครับ แล้วก็มีทางด้าน จาเมล ลาดเคิร์ดครับก็กองกลางที่ไม่สามารถลงช่วยทีมได้คาดว่าในวันนี้ครับพวกเขาจะมาระบบ สี่ สาม สาม ครับก็วางทางด้านอีซักครับเป็นหน้าเป้าราสกอร์และชารันกอร์ดอนครับอยู่แบ็คขวาส่วนทางด้านปีกซ้ายเนี่ยเป็นทางด้าน จูเรนตันนั่นเองครับส่วนทางด้านทีมเยือนอย่างเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับ ก็ในรายการนี้เนี่ย พวกเขาขาดทางด้านกองกลางตัวรุกครับที่โดนใบแดงอย่างทางด้านกูดูดไปครับก็ไม่สามารถลงช่วยทีมได้รวมถึงทางด้านฟุคลุกก็ตัวหน้าตัวกลางลูกครับได้รับบาดเจ็บไปไม่สามารถลงช่วยทีมได้เช่นกันคาดว่าพวกเขาเนี่ยจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับก็วางทางด้านอาทนอาเปเกต้าครับรับหน้าที่เป็นเพลย์เมเกอร์จังหวะในแดนกลางครับและเชนันโบเวนครับ ขนาบข้างกับทางด้านซาเมลวิลลี่ครับแล้วก็ใช้ทางด้านมิเชลอันโตนีครับรับหน้าที่เป็นหน้าเป้านั่นเองครับ ส่วนทัศนะจากเฮียเก๋าครับในคู่นี้มองว่าทางด้านนิวคาสเซิลเนี่ยมีผลงานที่ดูดีกว่าทางด้านเวสต์แฮมอย่างเห็นได้ชัดครับรวมถึง head to head ของทั้งคู่เนี่ยทางด้านนิวคาสเซิลครับที่ดูดีกว่าแล้วก็ด้วยตัวนักเตะของพวกเขาเนี่ยก็พร้อมความฟิตเนี่ยลงสนามในครั้งนี้ครับไม่มีตัวรายงานบาดเจ็บเพิ่มเติมอย่างใดแถมทางด้าน เวสต์แฮมเนี่ยมีตัว ทำเกมอย่างเช่นสองตัวครับที่มีการบาดเจ็บก็ไม่สามารถลงช่วยทีมได้คาดว่าในเกมนี้นิวคาสเซิลเนี่ยอยู่ทางด้านทีมต่อหวานเจี๊ยบแน่นอนครับมีโอกาสคว้าชัยไปได้สูงเลยทีเดียวครับก็ขอเลือกฟันธงไปด้านทีมต่ออย่างนิวคาสเซิลครับในคู่นี้ และในคู่สุดท้ายครับคู่ที่สี่ครับเป็นทางด้านเรกาเนสครับเปิดทางด้านสนามมูนินซิบันเดดูบาเก้ครับก็รับกันมาเยือนของทางด้านราชันชุดขาวอย่างเรอัลมาดริดครับคู่นี้ก็เตะกันในเวลาเที่ยงคืนครึ่งครับตามเวลาของบ้านเรานั่นเองครับส่วนทางด้าน head to head ของทั้งคู่ครับ ที่เจอกันมาสิบสองนัดล่าสุดเนี่ยเรอัลมาดริดครับที่คว้าชัยไปได้ถึงแปดเกมครับทางด้านเจ้าบ้านอย่างเรกาเนสเนี่ยคว้าชัยไปได้แค่สองเกมครับแล้วก็เสมอกันมาสองเกม ล่าสุดพวกเขาเนี่ยเสมอกันมาครับในปี สองพันยี่สิบ ครับย้อนกลับไปในปีนั้นถือว่านักเตะของแต่ละทีมก็ค่อนข้างที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงครับเสมอกันไม่ได้ครับสองประตูต่อศูนย์ครับเออสองประตูต่อสองครับและก่อนหน้านั้นก็เป็นอันเรอัลมาดริดครับที่คว้าชัยไม่ได้ในปี สองพันสิบเก้า ห้าประตูต่อศูนย์ครับ ความพร้อมก่อนเกมครับ ห้า นัดที่ผ่านมาผลงานของด้านเจ้าบ้านครับก็ชนะมาได้ถึง สาม แพ้ไป สอง นัดครับ ห้า นัดที่ผ่านมา ล่าสุดก็ชนะด้านเซบีย่ามาครับ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ ส่วน ห้า นัดที่ผ่านมาของด้านเรอัลมาดริดครับ ห้า นัดของพวกเขาเนี่ยคว้าชัยมาได้ถึง สาม เกมครับ แพ้มา สอง เกม ถือว่าฟอร์มของพวกเขาเนี่ย จะดีก็ไม่ดีครับ จะแย่ก็ไม่แย่สักเท่าไหร่ครับ แพ้ให้กับบาร์เซโลนามา สี่ ประตูต่อศูนย์ แพ้กับเอซีมิลาน สาม ประตูต่อหนึ่งครับ ล่าสุดพวกเขาเนี่ยก็ไปปลดล็อกคว้าชัยทางด้านโอซาซูน่ามา สี่ ประตูต่อศูนย์ครับ ส่วนความพร้อมก่อนจะลงเตะในค่ำคืนนี้ครับของทางด้านเจ้าบ้านอย่างเรกาเนตครับ ก็พวกเขาเนี่ยจะขาดทางด้านอาอิม กาเซีย เดียโก กาเซีย ดานี่ บาบา คอเก้ ชาเอนครับ ก็หลายตัวก็ไม่สามารถลงช่วยทีมได้ครับ นอกนี้ก็จะมาระบบ สี่ หนึ่ง สาม สอง ครับ โดยมีดาโก้ บาซานัส แล้วก็ ใช้มายินกลางลูกครับ อยู่ข้างหลังของมิเกล เดออารัมฟูเอนเต้ครับ แล้วก็ควนครุสเป็นหน้าเป้าครับ ส่วนทางด้านเรอัลมาดริดครับ ราชันชุดขาวครับ เจ้าบ้านเนี่ยเหลือตัวบาดเจ็บหน้าเดิมอย่างบาฮิมดีอาร์ต ดาวิน อาราบา และก็ดานี่กาบาขาวครับ ซึ่งบาดเจ็บหน้าเดิมอยู่แล้ว ส่วนกองกลางคนสำคัญอย่างเฟเดริโก้ครับ บาเลนเต้ก็เจ็บเล็กน้อยเท่านั้นก็น่าจะเรียกความฟิตกลับมาทันครับ นอกนั้นพร้อมลงสนามตามแผน สี่ สาม สาม พร้อมกับวังด้านโรดริโก้ กิเลียน เอ็มบัปเป้ และวินิซิอุส จูเนียร์ลงตั้งตะข่ายเหมือนเดิมนั่นเองครับ ส่วนเฮียเก๋ามองว่าในคู่นี้ครับทางด้านลิกาเนสเนี่ยชื่อชั้นเป็นรองอย่างเยอะก็จริงครับ แต่ช่วงหลังเนี่ยฟอร์มค่อนข้างที่จะติดต่อกันมา สอง เกมครับ ก็ในบ้านเนี่ยแบบเก็บ clean sheet มาได้เพียงแค่ สาม นัดติดต่อกันครับ ส่วนมาดริดเนี่ยมีแกร่งๆโดยเฉพาะสภาพขุมกำลังครับที่มีเริ่มแกนหลักก็บาดเจ็บหลายคนเลย มี สอง รายงานครับ แถมทางด้านหลุด ออกไปเสมอทั้ง สี่ นัดติดใน หก นัดล่าสุดที่ผ่านมา ซึ่งเกมที่เสมอกับทางด้านท้ายตารางอย่างมายอร์กาครับ แล้วก็รัฐพันมันเนี่ยอีกด้วย ก็มองว่าทางด้าน ผู้เล่นที่ที่มีอาการบาดเจ็บหรือว่าเหนื่อยล้าจาก ทีมชาติก่อนหน้านั้นครับ บวกกับราชาชุดขาวเนี่ยไม่ค่อยดุดัน แล้วก็มุมยิงเด็ดขาดจากเอเปเป้ก็ไม่ค่อยคมสักเท่าไหร่ครับ ก็มองว่าทางด้านทีมรองดีกว่าอย่างทางด้านเรกาเนสครับ ในคู่นี้ฟันธงไปทางด้านเรกาเนสได้เลย เอาละครับสำหรับ สี่ คู่ที่เฮียเก๋าได้หยิบยกมาฝากในค่ำคืนนี้ครับ ชอบก็ตามครับ ไม่ชอบก็ไปผ่าน ส่วนต่างตรงนี้ก็ไม่ว่ากันอยู่แล้วครับ เพราะว่าเป็นแนวทางของเฮียเก๋าไว้ประกอบการตัดสินใจของทุกท่านนั่นเองก่อนจะจากกันไปครับ สนใจทีเด็ดเพิ่มเติมครับ นอกเหนือจากใน YouTube ก็สามารถทักเฮียเก๋ามาได้ที่ แอท เค เจ็ด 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 ครับ ก็สามารถรับทีเด็ดเพิ่มเติมหรือสนใจเข้ากลุ่ม วี ไอ พี ฟรีตลอดอาชีพ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งนั้นครับ ฝากกันด้วยครับในกลุ่ม วี พี เนี่ยมีทั้งบอลเต็งบอลสเต็ปครับซีเด็ดแปดเซียนคัดให้เน้นๆเจอกันทุกวันครับสำหรับในค่ำคืนนี้เฮียเก๋าก็ขอตัวลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ